นี่ครับ หมูเป็นหมูย่างเกาหลีเนาะ ใช่แต่กินที่ กินที่ประเทศไทย
ถ้าหลอนนี่ก็ไม่ไกลบ้านผมหรอก
หลอนก้อนเขาอย่างเดียว
เออ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตาม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตาม
หรือว่าเลิก
สวัสดีครับผม
แล้ว แล้วยังไงครับมากินหมูย่างเกาหลีเนี่ยทำไมเนื่องในโอกาสไหนครับ
ก็โอกาสอะไรคุณฉลองโอกาสอะไรผมยังไม่เข้าใจเลย
อ๋อฉลองคนติดตาม หนึ่งพันห้าร้อยคนแล้วก็ชั่วโมงครบสี่พันครับสี่พันชั่วโมง
ฮะ เราครบแล้วเหรอ
ครับผม
เอ้ย
ครับ
พูดเล่นนะ
พูดจริงครับไม่เชื่อก็ลองไปติดตามดูครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ต้องเข้าไปดูนะถ้าอย่างนั้นต้องเข้าไปดูว่ามันถึงจริงหรือเปล่าคุยหรือเปล่าคุณน่ะ
อ๋อผมพูดจริงครับผมไม่เคยโกหกใคร
สุดยอดผมไม่เคยดูเลยครับเดี๋ยวไปดูก่อนครับเพราะว่าทำอย่างเดียวลงอย่างเดียวครับ สุดยอด เดี๋ยววันนี้จะฉลองเนื้อย่างเกาหลีครับ สี่พันชั่วโมง ด้วยความเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยล้า
ครับ
ก็เต็มที่ ทุกคลิปครับ
ครับอร่อยครับ ฉลองครับ
ทำไมฝั่งนู้นมีกุ้งครับผมไม่เข้าใจ
ก็นี่ครับ
กินไม่ค่อยเป็นนะแบบนี้ ส่วนใหญ่เอาเข้าเนื้ออย่างเดียวครับ
อ๋อครับพอดีเป็นโอกาสพิเศษนะครับเนาะก็เลยฉลองสักหน่อย ขามีไหมขา
ไม่ไม่ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ขานะ
ไม่ใส่ขาครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดไม่ใส่สักอย่างเลย
ไม่ใส่ทุกอย่างนะครับ ใส่แต่ขาอย่างเดียวดีกว่าไหมถ้างั้น
ครับ เดี๋ยวน้ำครับน้ำสักหน่อย
กินน้ำ
ครับ หรือว่าเลิกเหนื่อยไหมครับกว่าจะได้กว่าจะได้คนติดตามพันพันกว่าคนแล้วก็ชั่วโมงสี่พันชั่วโมงนะครับ
เหนื่อย เหนื่อยครับเหนื่อยแต่คุ้มค่าครับ
อ๋อครับผม
เป็น คือจุนเนื้อหาว่าไงมั้งครับดีใจมั้งครับเนี่ย
โอ้ดีใจมากครับ
อืม เฮ้ยต้องเข้าไปดูแล้วนะถ้าอย่างนี้
ครับเกือบจะเลิกทำไปหลายครั้งแล้วครับ แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ก็สู้กันต่อครับ
มันไม่มีมันไม่มีล้มเหลวนะเพื่อนๆมันมีแต่ล้มเลิกนะครับจริงๆครับ
ครับผมก็
พวกเราก็เกือบตายเกือบตายแล้ว
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าทาง YouTube ทางไอ อเมริกาก็ติดต่อสายตรงมาหาคุณเหรอยังไง
ใช่ครับ
ต่อมาทวงหนี้แล้วยังไงครับ
เหรอ เขาบอกผู้ใดวะ กันสั่น
อ๋อ
ว่าไว้ไว้เออเดี๋ยวเลยนะ
เออ
พอเขาบอกว่า มาจากไหนโทรมาจากไหนอ่ะ เขาก็บอกว่า
ครับ
ค่างวดส่งยังเอาผมบอกว่าเอออ้ามใจเลย
อ๋อ อ๋อโทษโทษครับ
อ้ามใจ โทรพิโทรพิแล้วบ้านนี่
อ๋อครับครับครับ
ทีแรกนึกว่า YouTube เขาจะโทรมาแต่มันยังไม่ได้โทรมาครับส่งอีเมลมา
อ๋อครับเดี๋ยวเออได้หลายภาษานะครับเนาะ
ทีแรก
ครับอันนี้ตะเกียบตะเกียบที่หลิวเลอร์ให้ผมกินครับเนี่ยครับแหลมๆนะครับเนี่ยครับตะเกียบหลิวเลอร์ให้กินครับ
เขาไม่ยอมใช้ครับอยู่เขาใช้ไม่เป็นครับ เขาใช้ไม้เสียบเอา เขาชอบเสียบครับ
ครับ
ใช้ไม้เสียบอ่ะ ชอบ ผมนี่ หมูย่างเกาหลีใช่ไหม
ครับพอดีเป็นโอกาสพิเศษ
ยอดเนาะ
นี่ครับหัวมันครับ
นี่ครับ หมู หมู
อันนี้ชาบูชาบูน้ำดำใช่ไหม
หมอไม่ไม่ค่อยดำเท่าไหร่เนาะ
อ๋อครับเป็นเป็นหมูย่างเกาหลีเนาะ
ใช่แต่กินที่
กินที่ประเทศไทย
ใช่
อันยองฮันซิโย
อายุฮัสยอง
ครับผม
เมื่อก่อนนี่ที่เรียนเกาหลีนี่คุณไปเรียนนานไหมครับ
กรุงโซลครับ
กรุงโซลเลยเหรอ
โซเวียต
อ๋อโอเคครับ
รสชาติเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ
สุดยอดครับ
แล้วใช้ทำอะไรได้มั่งครับ
ฮะ
ใช้ได้นี่ใช้ทำอะไรได้มั่งครับ
อ้าว เอาคุณกวนผมแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
เอาอะเอาสักแมตช์ไหม
อ๋อได้ครับ
เอาเอาแล้ว
ก็วันนี้วันนี้ก็ เหนื่อยมากครับ ทำคลิปโอ้สุดยอดวันนี้ หลิวเออเลอร์จะบ้าบ้าขึ้นไปครั้งไปครั้งครับหลิวเออเลอร์ครับชอบบ้าขึ้นครับ
อยู่กับ อยู่กับเพื่อนรักครับอืม
ครับชอบบ้าขึ้นตลอดครับหลิวเออเลอร์
มันร้อนครับเพื่อน ที่จริงกล้องน่าจะตั้งตั้งทางนี้นะผมว่าเนี่ย ผมเนี่ยลำบากผมนี่นี่ คุณไม่ทำอะไรเลยคุณสบายเลยนี่ ดูดูผมนี่นี่
ครับ
เพราะนั้น ดู ง่อนอันหล่อๆผมไปก่อนนะครับ ง่อนนี่ง่อน
ครับ
เออพูดถึงง่อนเนี่ยคุณรู้จักไหม
รู้จักครับ
ไก่ไส้เอ้ยไก่ไส้ง่อนคุณรู้จักไหม ไก่ข้อลอกเนี่ย
ผมไม่ไม่รู้จัก
ไก่ข้อลอกนะ เออไก่ข้อลอกแต่พูดนั้นคอมดอามดอาไหน
ครับผมเคยแต่หลอนง่อนคนอื่นนะ
รู้นึกว่า
ไก่เกยอะไรผมไม่รู้จัก
ผมนึกว่าคุณคนกรุงเทพ ถ้าหลอนนี่ก็ไม่ไกลบ้านผมหรอก
หลอนง่อนเขาอย่างเดียว
เออ ระวังร้อนอุ้ย เดือดแล้ว น้ำซุปคุณมีไหมครับ
เนี่ยครับ
เราใช้น้ำแบบนี้เลย นะครับเพราะว่า
แล้วก็เอารสดีใส่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ้ผมปรุงมา
มาปรุงมาครับ
นั่นไงคุณนี่มั่วนี่ ผมปรุงมาแล้วอยู่ในขวดนี้แล้ว เออ น้ำผมจะหมด พูดถึง ว่าช่วงที่ทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะฮะวันนั้น
ครับ
ไปถ่ายไปทอดแหเนี่ยครับ รู้จักทอดแหไหม
ครับรู้จักครับ
หว่านแหครับหว่านแหครับแถวแม่น้ำข้างหลังบ้าน
คลิปแรกเป็นคลิปหว่านแหนะครับ
ใช่ใช่
หาปลาครับเอามา
เอามาลาบใช่ไหม
ลาบ ลาบปลาครับ
ก็ ไม่คิดว่าจะถึงนะ แต่ด้วย เพื่อนๆที่
ครับ
สนใจเรา
ช่วยดูครับช่วยกันดูครับขอบคุณมากครับ
เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะเพื่อนๆ ใช่ครับ
ถ้าไม่มี พวกท่านก็ไม่มีพวกเราครับ
ใช่ครับ
เราจะทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับทำต่อต่อไปครับ วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จมาอีกขั้นนะครับ
เราก็
สี่พัน ชั่วโมงก็ครบละ
หนึ่งพันผู้ติดตามก็เกินมาหน่อยละ
ครับผม
เราก็ทำต่อไปใช่ไหม
ครับทำต่อไปครับไม่มี
อืม
หยุดครับ
มึงจะทิ้งกูไหมนี่
ไม่ทิ้งครับ
อืม
ถ้าได้เงินแล้วเยอะๆแล้วแบ่งให้ผมนะครับ
จะไม่มาแล้วใช่ไหม
มา
คือคือคือรอรับอย่างเดียว
อ๋อ
เราไม่พูดถึงเรื่องเงินครับ
ครับครับ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องเงินเลย
อ๋อครับเรื่องเงิน
มิตรภาพซื้อกันไม่ได้กับเรื่องเงินครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงเงินเดือนนะครับ ถ้าได้เงินเดือนเยอะก็แบ่งผมบ้าง
ไม่ เงินเดือนผมไม่มีครับทุกวันนี้ผม กินรายวันครับ
อืม
อืม วัน สามร้อย
ก็วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับขอบคุณ หนึ่งพันผู้ติดตามแล้วก็ การดูครับครบ สี่พัน ชั่วโมงครับ
เออ
เนื่องในโอกาสพิเศษครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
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 เดี๋ยวทำคลิปให้ดีกว่านี้ครับ
ติดตามพวกเรานะ หลิวเออร์เลอร์
ซุนยัดห่า
กับในช่อง
ซุนหลิวคอมเมดี้ครับ
เย้